Mission To The Moon Podcast.
Headline News อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก กับแยม ณัชชา ธาราธีรภาพ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Headline News ประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกคนอยู่กับแยมอีกเช่นเคยค่ะ ไปที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ Amazon ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่า Amazon One ที่สามารถเชื่อมต่อฝ่ามือเข้ากับบัตรเครดิต และสามารถวางมือเหนือตัวเซ็นเซอร์ได้แบบไม่ต้องสัมผัส เพื่อใช้ซื้อสินค้าที่ร้านค้า Amazon Go ค่ะ ดิลิป คูมา รองประธานฝ่ายขายและเทคโนโลยีของ Amazon ได้บอกกับทาง ซี เอ็น เอ็น ว่า Amazon One เป็นเทคโนโลยีที่คิดค้นและผลิตก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และจะเป็นผลดีถ้านำเทคโนโลยีการชำระเงินแบบไร้สัมผัสมาใช้เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อ ก่อนที่จะลองใช้นะคะ ผู้ใช้ก็ต้องเสียบบัตรเครดิตในอุปกรณ์ Amazon One และคว่ำฝ่ามือตรงส่วนที่เป็นเซ็นเซอร์จึงจะสามารถสแกนได้ โดยต้องใช้ระบบที่มีความแม่นยำสูง เพื่อให้กล้องถ่ายจับรายละเอียดเส้นบนฝ่ามือ และรายละเอียดเส้นเลือดใต้ผิวหนังบางส่วนได้ และหลังจากการลงทะเบียนผู้ใช้และเชื่อมต่อบัตรแล้ว ผู้ใช้จะสามารถชำระเงินอัตโนมัติผ่านบัตรเครดิตที่ทำการเชื่อมต่อไว้ได้ และสามารถใช้ในการเข้าและซื้อสินค้าจากหลายๆแห่งได้ค่ะ ข่าวที่สองค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการโต้วาทีระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐ Donald Trump กับอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นครั้งแรกที่ Case Western Reserve University และ The Cleveland Clinic ในเมืองคลีฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ การโต้วาทีเป็นไปอย่างดุเดือด เนื่องจากทั้งสองฝ่ายได้มีการพูดโจมตีกันอย่างต่อเนื่อง และพูดแทรกกันตั้งแต่นาทีแรก จนทำให้ถึงจุดหนึ่งโจไบเดนต้องพูดออกมาว่า คุณช่วยหุบปากหน่อยได้ไหม คุณเป็นประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดที่สหรัฐเคยมีมาเลย ในการโต้วาทีนี้ ก็มีการหยิบยกประเด็นหลายประเด็นขึ้นมาพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด เรื่องศาลสูงสุด เรื่องเศรษฐกิจ หรือแม้แต่เรื่องครอบครัวของแต่ละฝั่งค่ะ หนึ่งในไฮไลท์ก็คือ ตอนที่โจไบเดนกล่าวหาทรัมป์ว่า ทรัมป์จะเริ่มใส่ใจการแพร่ระบาดของโควิด ก็ตอนที่มันเริ่มมีผลกระทบกับตลาดหุ้นก็เท่านั้น ทั้งๆที่ก่อนหน้าเดือนกุมภาพันธ์ เขาก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าการระบาดกำลังจะมาถึง แต่กลับไม่เตรียมรับมืออย่างจริงจังใดๆ จนทำให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตมากมาย และถ้าเขาไม่ฉลาดขึ้นให้มากกว่านี้ ถ้าเขาไม่เริ่มจริงจังให้เร็วกว่านี้ จะมีอีกหลายคนที่ต้องตายในวันหน้า ข่าวที่สามค่ะ ธนาคารโลกคาดการณ์เศรษฐกิจไทยติดลบอย่างน้อย แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในภูมิภาคอาเซียน รายงานวิเคราะห์เศรษฐกิจฉบับล่าสุดของธนาคารโลก ในหัวข้อ From the Containment to Recovery ระบุว่า แม้ว่าไทยจะมีมาตรการรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิดได้อย่างดี แต่การจัดสรรงบเยียวยาดันไม่ตรงจุดเท่าที่ควร เป็นผลให้มีการคาดการณ์ว่าภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของไทยในปีนี้จะติดลบ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว และอาจถึงขั้นติดลบ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หากมีการระบาดในรอบสอง ซึ่งเป็นตัวเลขประมาณการที่ถดถอยหนักที่สุดในภูมิภาค แน่นอนว่าข่าวนี้ได้ลดความมั่นใจของนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศให้อยากลงทุนน้อยลง จึงคาดว่าต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย สาม ปี ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาเหมือนก่อนช่วงโรคระบาด อย่างไรก็ตาม รัฐบาลควรให้ความสำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะกลางและยาว เช่น นโยบายสำหรับการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมหลักของประเทศ รวมทั้งการพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อดึงดูดเงินลงทุนจากต่างชาติเป็นต้น และข่าวที่สี่ค่ะ ดิสนีย์ปลดพนักงานกว่า สองหมื่นแปดพัน คน เนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า จากการที่ดิสนีย์ในแคลิฟอร์เนียถูกสั่งปิดให้เป็นเวลายาวนาน จึงส่งผลให้ทางบริษัทต้องปลดพนักงานมากกว่า สองหมื่นแปดพัน คน ในแผนกสวนสาธารณะ และแผนกสินค้าอุปโภคบริโภค โดยประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนงานที่ถูกเลิกจ้าง เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ ในขณะที่ดิสนีย์ที่ฟลอริดา ปารีส เซี่ยงไฮ้ ญี่ปุ่น และฮ่องกง ได้กลับมาเปิดบริการแล้ว แต่ก็ได้มีการจำกัดจำนวนคนเข้าค่ะ เดียมาโร หัวหน้าสวนสนุก และทีมจึงพยายามเสนอแนวทาง ในการเปิดสวนสาธารณะอีกครั้ง ต่อสภานิติบัญญัติของแคลิฟอร์เนีย โดยอัปเดตถึงความสำเร็จในการป้องกันการเปิดสวนสาธารณะที่ฟลอริดา เซี่ยงไฮ้ และญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นดำเนินการ ทำให้สวนสนุกยังคงต้องปิดต่อไป อย่างไรก็ตาม Orange County เมืองที่เป็นที่ตั้งของดิสนีย์ ก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงถึง หนึ่งหมื่น คนต่อวันค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ ในวันพฤหัสบดีนี้ สหภาพยุโรปหรือ อี ยู เตรียมเจรจากับจีนเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความสมดุลด้านการค้าของทั้งสองฝ่ายให้กลับมาดีอีกครั้งค่ะ ผู้นำสหภาพยุโรปกล่าวว่าเขาจะเจรจาเรื่องข้อตกลงด้านการลงทุนกับจีนให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นปีนี้ โดยจะพูดถึงประเด็นเรื่องการเข้าถึงตลาดแบบไม่สมมาตร พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ จีนมีการลงทุนในยุโรปเป็นจำนวนมาก แต่กลับกัน ยุโรปไม่สามารถเข้าไปลงทุนได้ในจีนมากเท่าที่ควร และทั้งเรื่องระดับที่แต่ละฝ่ายสามารถเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในแต่ละภาคได้ และเรื่องการตกลงด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน การประกาศว่าจะมีการเจรจาในครั้งนี้ มาพร้อมกับเสียงวิจารณ์จากผู้นำยุโรปจำนวนมากที่กล่าวหาว่าจีนได้พรากเสรีภาพไปจากผู้คนในเมืองซินเจียง ทิเบต และฮ่องกง สหภาพเน้นย้ำต่อว่า การชิงสิทธิเสรีภาพจากผู้คนไปในจีนและฮ่องกงแบบนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก อย่างไรก็ตาม ทางจีนก็ได้ออกมาเตือนหลายครั้งแล้วว่า เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องภายในประเทศ ที่คนนอกไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวค่ะ และทั้งหมดก็คือข่าวของวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามฟัง Headline News เราพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Mission To The Moon Podcast.
Headline News.